ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีช่วงเช้าปฏิบัติภารกิจสำคัญโดยไม่แจ้งสถานที่ก่อนที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีจะเดินทางเข้ามาที่พรรคภูมิใจไทยพร้อมกับนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสผู้ที่ได้รับการทาบทามดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อหารือกับนางศุภจีสุธรรมพันธุ์ผู้ที่ได้รับการทาบทามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เดินทางมารออยู่แล้วนะคะสำหรับโผครม.ตอนนี้ยังไม่ทราบชัดเจนคือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่เป็นคนนอกจากความตั้งใจที่จากเดิมนะคะจะใช้เป็นคนในนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นคนนอกเนื่องจากว่าต้องการป้องกันเรื่องของข้อครหาเรื่องของคดีต่างๆที่อยู่ในมือ ดี เอส ไอ จึงสรุปสุดท้ายว่าเป็นคนนอกตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่รอการเปิดเผยชื่อค่ะทั้งนี้หลังการหารือค่ะนายอนุทินได้ลงมาแถลงร่วมกับนางศุภจีนะคะย้ำชัดว่าที่เลือกเพราะว่าเป็นนักบริหารมืออาชีพที่คาดว่าจะสามารถใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศได้ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าการเข้ามาในระยะเวลาอันสั้นถือเป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ก็จะทำสุดความสามารถแต่บางเรื่องก็ต้องยอมรับว่าทำไม่ทันค่ะขณะที่นายอนุทินก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดตั้งโผคณะรัฐมนตรียังคงย้ำว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบประวัติและหากใครไม่ผ่านก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถแต่งตั้งได้ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังไม่ขอเปิดเผยค่ะ
ทุกคน ทุกทุกคนนะครับ ได้รับการส่งชื่อไปตรวจสอบประวัติ ในทุกๆด้านอยู่แล้วนะคนที่ตรวจสอบ ก็เป็นหน่วยงานที่ที่เป็น องค์กรอิสระหรือเป็นหน่วยงานที่จะต้อง ดูแลในเรื่องของ ทะเบียนประวัติอะไรต่างๆถ้าเขาตอบตอบมามันก็เป็นอย่างไรก็อย่างนั้นก็ยืนยันถ้าคนมีปัญหาก็เป็นไม่ได้